บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู นะครับ สกุลเงิน เอ ยู นั้นเมื่อวานนี้มีราคาเปิดนะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าสามสี่สองแปด นะครับ ราคาปิดอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกสามสามหกเจ็ด ราคาสูงสุดนะครับทำไว้ที่ราคา ศูนย์จุดหกสามห้าห้าสี่ ราคาต่ำสุดทำไว้ที่ราคา ศูนย์จุดหกสามสองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ชุดนี้นะครับมีราคานะครับเปิดกับราคาปิดเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันดังนั้นนะครับ ตัวของสกุลเงิน เอ ยู นั้นค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นตลาดที่เป็นตลาด sideway ดังนั้นจุดที่เราเข้าเทรดนะครับ จะเป็นจุดโซนแนวรับกับโซนแนวต้าน swing low high นั่นเองนะครับ จะมีจุดในการเข้าเทรดนะครับ ที่โซนแนวรับกับโซนแนวต้าน เราจะรอสัญญาณ พี เอ buy ที่โซนแนวรับครับรอสัญญาณ พี เอ buy ที่โซนแนวรับ ชุดนี้นะครับที่ราคา ศูนย์จุดหกสามสี่หก นะครับ ถึง ศูนย์จุดหกสามสองหนึ่งหนึ่ง เมื่อมีสัญญาณ พี เอ buy ชุดนี้เราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ ไปเก็บ ที พี ที่แนวต้าน swing high ด้านบนที่ราคา ศูนย์จุดหกสามห้าห้าสี่ เอส แอล นั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกสามสองหนึ่งหนึ่ง ชุดนี้นะครับก็จะเป็นแผนเทรดในกรอบ sideway เล่น buy low sell high ในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู วันนี้นะครับ